นี่นะครับผม พอได้ปูตัวหนึ่งครับผม ปูก็ใหญ่แล้วครับผม ใหญ่กว่าตัวนี้ครับผม โอ้ นี่ อันนี้เป็นตะพาบน้ำครับผม
အီၣ်မ့ၤ အီၣ်မ့ၤ အံၤလၢ ဖဲဖဲပှၤကီးအါထံၣ်ယၤဖိ
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผม เมธีสตูดิโอนะครับผม วันนี้เราจะพาทุกคนไปล่าปลานะครับผม ในแม่น้ำลำธารนะ วันนี้เรามาหลายคนนะ อันนี้ตากล้องของเราไม่มาครับผม ผมเลยต้องถ่ายเองครับผม นี่ เราหาปลาในแม่น้ำมันมีแค่จอบเล่มเดียวครับ วิธีการหรือเราจะทำยังไงไปดูกันเลยครับผม ครับผม ถึงแล้วนะครับผม เราจะกั้นลำธารนะครับผม เดี๋ยวเพื่อไม่ให้น้ำไหลผ่านนะครับผม เราจะให้ไหลผ่านแค่ทางนี้ครับผม อีกทางเราจะปิดไว้ครับผม เดี๋ยวเพื่อให้เราหาปลาครับผม อันนี้พ่อครับผม แล้วก็อันนี้พี่ครับผม ผมนำคลิปครับผมวันนี้ นี่เราจะปิดอันนี้ครับผม เพื่อไม่ให้น้ำไหลผ่านนะครับผม ถ้าปิดได้มิดแล้วก็เราจะไปจับปลาครับผม ไม่มีครับ เดี๋ยวเราจะไปหาพ่อ นี่ได้แล้วผม อันนี้ได้ปูครับผม นี่ได้ตัวหนึ่งครับ นี่พ่อจะเอาไม้ออกนะ ข้างล่างอาจจะมีปลาก็ได้ผม เอา โอ้ มีไหม แล้วเราดูกันนะผม รูลึกก็อยู่นะ ก็อันนี้ครับผม พ่อได้ปูอีกแล้วครับผม ปูตัวใหญ่ด้วยครับผม มาพลายอยู่นะ มาพลายอยู่นะ โอ้ อันนี้นะครับผม พ่อได้ปูตัวหนึ่งครับผม ปูก็ใหญ่แล้วครับผม ใหญ่กว่าตัวนี้ครับผม โอ้ นี่ ได้ปูสองตัวแล้วครับผม ปูก็ใหญ่ นี่ครับผม เราได้ปูอีกแล้วนะครับผม นี่ นี่ ปู มีแต่ปูครับผม นี่ ได้ปูอีกแล้วผม โอ้โห มีลูกด้วยครับผม ปูนี้ อันนี้มีลูกโคตรเยอะครับผม นี่ยังไม่ได้ปลาเลยครับผม ตอนนี้เราได้แต่ปูครับผม อะไร เอาเหรอ นี่ครับผม เราได้ตะพาบน้ำ ตะพาบ เราได้ตะพาบน้ำตัวหนึ่งครับผม นี่ นี่ ตะพาบน้ำหน่อยแล้วล่ะ ใช่ประมาณนี้ ใช่ครับผม อันนี้เป็นตะพาบน้ำครับผม นี่ ได้แล้วตัวหนึ่งครับผม นี่ชี้ชัด เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ยผม นี่เราได้ปลาตัวแรกครับผมวันนี้ นี่ปลา เราเพิ่งได้ตัวแรกครับผม นี่ เราได้เยอะพอสมควรแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูครับผม นี่ วันนี้เราได้ปลาสองสามตัวครับ แล้วก็ค้างคาว แล้วก็ตะพาบน้ำครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูกันแล้วครับผม นี่ครับผม พ่อเป็นคนทำครับผม เมนูตะพาบน้ำครับผม นี่ ใส่เครื่องปรุงครบเรียบร้อยแล้วครับผม รอสุกอย่างเดียว แล้วก็มีหนูด้วยครับผม หนูย่าง เสร็จแล้วนะครับผม นี่ตะพาบน้ำของเรา เดี๋ยวเราจะมากินกันแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวให้พ่อกินก่อนนะครับผม เอาไป เอาช้อนมา เดี๋ยวเราจะให้พ่อกินก่อนนะครับผม
အီၣ်မ့ၤ အီၣ်မ့ၤ ဖံဖံပှၤကအါထံၣ်ယၤဖိ မၤလူၢ် အိၣ် မၤလူၢ် မၤလူၢ်
เดี๋ยวเราจะกินนะครับผม
မိၢ်ဒၢဖးဒၢ
နီၢ်လိာ်ကဲဒီး
က့ၤတမၤထံမံၤ ယီ
မ့ၢ်ဝဲဒ်မးလၢဖိမ့ၢ်က့ၤဖိလၢအဝံၣ်အမ့ၢ်
ယီသူထံဝံၣ်မး
เนื้อเน้นๆ ครับ
တၢ်ခါမ့ၢ်တၢ်ကဲထံ
ဘူၣ်လီၤ အီၣ်ဆွဲအီၣ်ညၣ်လံၣ်
ပှၤကျါတအီၣ်နၤစူၤ မ့ၢ်ဆွဲဒီးအပၢ် နမူညါလၢ အဘၣ် ခဲမဟါအီၣ်ဘၣ်ဒံး ခဲမုၢ်နၤ အီၣ်ဘၣ်ဒီး
กินแบบในป่าครับผม อร่อยไหมครับ
သုဘၣ်အံၤ ကနါမး
ကၠီကိလီၤဘၣ်
အသး သးဘၣ်ဟါ
သးဘၣ်
မ့ၢ်ဘၣ်ယအီၣ်ဝံၤလံ အီၣ်
เนื้อเน้นๆ
မူထီၣ်လံ, ယၤတဘၣ်, ဒီးကိးမုၢ်နံၤယါ, မုၢ်ဂၤ, ကိးမုၢ်နံၤယါ အက့ၤထီၣ်လီၤလီၤလံ, ယမၤပ့ၢ်လီၤလီၤ, ထီၣ်ဘၣ်လီၤကဲန့ၣ်, က့ၤထီၣ်လီၤလီၤလံ ယၤတဘၣ်န့ၣ်, ဒီးသူၣ်အကွံာ်တမၤဘၣ်, ယမၤခါယနၢ်ဝဲထီၣ်ခိၣ်ဒီး ဖိသၣ်ကဆါလဲၤလိၤ ယသ့ၣ်ညါလံ, အီၣ်ကဘီတခွဲးခံခွဲးသၢခွဲးလွံၢ်ခွဲးလီၤ, လီၤဆီယကဲအဲၣ်အါဘၣ်, ယသံကိးဘၣ်, ယညီန့ၣ်ပအီၣ်ဒၣ်တမ့ၢ်ကၠီဒုဘၣ်.
ဒီးသ့ၣ်ညါအံၤ ဘီတယံာ်ယၤ န့ၣ်ယခိၣ်ယသ့ၣ်ဘၣ်လီၤတီညါ, ယအီၣ်ယသးအီၣ်ဖဲန့ၣ်အီၣ်, အိၣ်တယအီၣ်တမူဘၣ်, ယယလဲယမူလီၤမး, ခံကိးဝဲယအီၣ်ယမူရံၣ်ဒံး, ကိးတယအီၣ်ခံကိးသၢကိးယမူဘၣ်, ယအီၣ်ခံကိးယမူလီၤဒ်ယၤတဘၣ်န့ၣ်, ကွၢ်ယဘၣ်
เสร็จแล้วนะครับผม การหาปลาในลำธารของเรานะครับผม วันนี้เราได้เมนูอร่อยพอสมควรครับผม เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม